ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของพรรคนี้กันบ้างพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้ก็มีเลือดไหลออกเยอะเหมือนกันแล้วก็มีกระแสออกมาเยอะมากเลยนะคะตอนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งกระแสบอกว่าทางด้านของคุณรังสิมารอดรัศมีซึ่งเป็นสมาชิกพรรคที่อยู่กับประชาธิปัตย์มานานเนี่ยเหมือนว่าจะออกจากประชาธิปัตย์จะย้ายพรรคไป
ครับ ครับ
นะคะประเด็นนี้ถามไปที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เจ้าตัวบอกนะกระแสของการย้ายพรรคเนี่ยไม่อยากพูดถึงเพราะว่าพรรคเองก็รู้สึกลำบากใจหากพูดไปเดี๋ยวจะกระทบตัวบุคคลแต่ขอพูดภาพรวมนะคะว่าจะมีสสของพรรคเนี่ยย้ายออกไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง คนแต่ถามว่าประชาธิปัตย์พร้อมไหมประชาธิปัตย์บอกเลยบอกว่าเตรียมคนสำรองเอาไว้แทนแล้วนะคะเพียงแต่ขอไม่พูดถึงประเด็นนี้รวมไปถึงยังพูดถึงเป้าหมายภาคใต้ของการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยคุณจุรินทร์บอกว่าทางพรรคจะต้องได้สสมากกว่าครั้งที่ผ่านมาค่ะ
เดิม เพราะว่าเรามี ยี่สิบสอง เท่านั้น แต่ว่าโอกาสที่จะได้เนี่ยก็ได้พูดไปหลายครั้ง สามสิบห้าถึงสี่สิบ มีความเป็นไปได้สูงจาก ห้าสิบแปด นะครับผมไม่ตอบได้ไหมครับพรรคเนี่ย ลำบากใจตรงนี้ ไม่ขอพูดถึงคุณรังสิมา แต่ว่าพูดภาพรวม ก็เหมือนกับที่รู้กันอยู่แล้วว่าก็คงจะมีคน ที่จะย้ายพรรคเนี่ยอีกคนสองคน นะครับ ซึ่งพรรคก็เตรียมคนไว้แล้ว แต่ไม่พูดถึงคุณรังสิมานะครับ พูดไปแล้วมันจะกระทบกัน เพราะว่า ในเรื่องตัวบุคคลเนี่ยไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะพูด แต่พรรคไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าพรรคมีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วว่า เราจะได้กี่ที่นั่ง
นี่นะคะคือคุณจุรินทร์ก็พูดตรงๆอ่ะบอกว่าขอไม่พูดถึงคุณรังสิมาลำบากใจที่จะพูดถึงตรงนี้เพราะว่ากลัวจะไปกระทบกับบุคคลแต่ถ้าเกิดมีคนออกจากพรรคจริงๆตอนนี้พรรคเองก็เตรียมสำรองเอาไว้แล้วในส่วนของคนที่จะมาลงสมัครแทนมีเป้าหมายชัดเจนว่าจะได้สสกี่ที่นั่งและจะมีการประเมินสถานการณ์ตลอดเวลาคุณจุรินทร์ย้ำเลยนะคะว่าตอนนี้ไม่มีอะไรกระทบเป้าหมายใหญ่ของประชาธิปัตย์ค่ะ
นี่นะฮะก็ไล่เรียงนะฮะการออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็มุมมองล่าสุดนะฮะของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆนะครับหลังปี
ค่ะ